ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการคาดการณ์แพ็คของ POTW หรือว่า Player of the Week กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันพฤหัสนี้นะทุกคนก็จะมีการอัปเดตกันอีกเช่นเคยด้วยตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ก็จะเปิดอีกทีประมาณ 15 นาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะทุกคนก็ถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับจะมาทำการคาดการณ์แพ็คของ POTW นะคนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในวันพฤหัสนี้นี่นะครับ ก็จะมีใครมีโอกาสมากันบ้างเรามารับชมในคลิปนี้เลยนะครับทุกคน ก่อนรับชมมันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกม เติมเกมถูกทะลุมิติ เป็นเพจรับเติมเกมที่รวดเร็วและปลอดภัยถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพราะมีส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าหรือ Free Fire ก็มีนะครับ สายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับ ทักไปได้ที่เพจของ Inback เติมเกมถูกทะลุมิติได้เลยนะครับ
และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย
โอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันพฤหัสนี้นะครับก็จะมีการปิดอัปเดตกันอีกเช่นเคยทุกคนแต่ว่าจะมีการปิดอัปเดตแบบคร่าวๆนี่ทุกคนเพราะว่า จะมีการ อัปเดตครั้งใหญ่เร็วๆนี้นะทุกคนสำหรับการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับทุกคนจะมีการเปลี่ยนแปลง1แพ็คด้วยกันนะครับทุกคนก็คือแพ็คของ ฟีเจอร์ของ POTW ทุกคนหรือว่า Player of the Week นี่นะครับก็คลิปในวันนี้นะครับจะทำการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week นี่ทุกคนก็คือผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นี้นะครับหรือว่าผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับสำหรับการคาดการณ์ของเราก็เหมือนเดิมทุกคนจะเป็นการนำเสนอการคาดการณ์ของเว็บไซต์ต่างประเทศนะทุกคนหรือว่า นำเสนอการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนี่นะครับ มาเริ่มที่สื่อแรกนะทุกคน สำหรับสื่อแรกนะครับก็เป็นเจ้าเดิมทุกคนที่ให้การคาดการณ์มาทุกสัปดาห์อยู่แล้วนี่นะครับ ก็ให้การคาดการณ์มาประมาณนี้ก็11คนด้วยกันนะครับนำทัพโดยคนแรกนะผมเป็นเนย์มาร์ JR นะครับทุกคนตำแหน่งของปีกซ้ายหรือ LWF นี่นะครับก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากๆนะครับผมสำหรับในส่วนของเนย์มาร์จูเนียร์หรือเนย์มาร์ JR นี่นะครับ ต่อมาคนที่ 2 เป็น KDB ทุกคนหรือว่าเควินเดอร์บอยนะครับทุกคน ก็เป็นกองกลางตัวรุกตัวสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะทุกคนก็แมตช์ล่าสุดปั่นฟรีคิกไปอย่างสวยเลยนะครับสำหรับในส่วนของเควินเดอร์บอยนะครับ และต่อมาคนที่ 3 เป็นซาดิโอมาเน่ทุกคนตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับทุกคน และต่อมาเป็นกองหน้าตัวเป้าของนาโปลีผมก็คือวิกตอร์โอซิมเฮนนี่นะครับก็ ยิงประตูถล่มทลายเหมือนกันครับสำหรับวิกตอร์โอซิมเฮนนะคนแล้วก็นาโปลีค่อนข้างร้อนแรงมากๆสำหรับในส่วนของปีนี้นี่นะครับ และคนต่อมาเป็นดูไวครับทุกคนเป็นเซนเตอร์แบ็กของอินเตอร์มิลานนะคนหรือว่าเจ้าวูใหญ่อินเตอร์มิลานนี่นะครับ และคนต่อมาเป็นเบนทากัวทุกคนหรือว่าคนที่ยิงประตูนาทีบาปทุกคนทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ พลิกแซงชนะได้ในทุกคนสำหรับในส่วนของเบนทากัวนะครับทุกคน ต่อมาเป็นแบ็กซ้ายอย่างอเล็กกริมันโดนะครับทุกคน และก็กองหน้าของเฟเนบาเซ่นะครับและคนต่อมาเป็นผู้รักษาประตูอย่างโรเบิร์ตซานเชสทุกคนต่อด้วย ปีกขวาทีเด็ดของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะผมก็คือเนลสันนี่นะครับสำหรับเนลสันก็คือซัดไป 2 ประตูแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 5-0 เลยทีเดียวนะครับทุกคนปิดท้ายด้วยแบ็กซ้ายของเซลติกนี่นะครับคนประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของ การคาดการณ์ของสื่อแรกนะทุกคนหรือว่าเว็บไซต์แรกนั่นเองนะครับ ก็ถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คนี้ทุกคนก็สามารถเปิดได้ 3 ครั้งนะครับผมแล้วก็มีการเปิดฟรีจากอีเวนต์อีก 1 ครั้งนะผมรวมเป็น 4 ครั้งนั่นเองนะครับก็ถ้าเลือกได้ 4 คนนะครับผมขอเลือกเป็น คนแรกคือเนย์มาร์ทุกคนคนที่ 2 เป็นเควินเดอบรอยน์นะครับคนที่ 3 ก็ต้องเป็นซาดิโอมาเน่คนแล้วก็คนที่ 4 ขอเป็นเนลสันแล้วกันนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของการคาดการณ์ของสื่อแรกนะครับผมแล้วก็ สำหรับสื่อแรกนะผมมีการคาดการณ์เพิ่มเติมมาด้วยนะครับผม2คนแรกก็คือเป็นวิลสันนะคนกองหน้าของสาลิกาดงอย่างนิวคาสเซิลในนะคนแล้วก็วินแบ็กฝั่งซ้ายอย่างกักโปนะคนหรือว่านักเตะของ PSV ไบโฮเฟนนั่นเองนะครับ และอีก2คนก็คือในส่วนของโอเพนด้าตำแหน่งของกองหน้านะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูอย่างเมริเยนะทุกคนที่ เซฟแบบกระจุยกระจายทำให้ลีดเอาชนะหงแดงลิเวอร์พูลไป2-1นี่นะครับ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของการคาดการณ์ของสื่อแรกทุกคนหรือว่าเว็บไซต์แรกนั่นเองนะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของการคาดการณ์ของสื่อที่2นะครับทุกคนหรือว่าเว็บไซต์ที่2นะครับ ก็ให้การคาดการณ์มา11คนตามนี้เลยทุกคนก็คล้ายๆกันเลยนะครับ คนแรกทุกคนนำทัพโดยเนย์มาร์ JR นะครับทุกคนต่อด้วยซาดิโอมาเน่นะครับแล้วก็กราเบียลเจซุสนะทุกคน คนต่อมาเป็นกองกลางตัวรุกของอินเตอร์มิลานนะครับทุกคนแล้วก็วิกตอร์โอซิมเฮนนะครับและคนที่ 6 ก็คือ กัปตันที่เด็ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็คือแฮร์รี่แม็กควายนี่นะทุกคนหรือว่าแฮร์รี่แม็กควายเออร์นะทุกคนโอ้โหก็ติดมาใน การคาดการณ์ของเว็บไซต์ต่างประเทศสื่อที่ 2 ด้วยนะทุกคน ก็น่าสนใจมากๆนะสำหรับในส่วนของแฮร์รี่แม็กควายนะครับ และต่อมาเป็นผู้รักษาประตูทุกคนแล้วก็เซนเตอร์แบ็กนะครับ ต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งขวาของอตาลันตาทุกคนแบ็กซ้ายของเซลติกนะครับทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยกองกลางตัวรุก AMF นี่นะครับ ก็ถ้ามาตามนี้ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก็ถ้ามาตามนี้นะทุกคนผมอยากได้เปิดได้ 4 ครั้งใช่ไหมครับขอเลือกเป็นเนย์มาร์นะทุกคนแล้วก็ซาดิโอมาเน่กราเบรียลเจซุสและแฮร์รี่แม็กควายแล้วกันทุกคน ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของการคาดการณ์แพ็คของ POTW หรือว่า Player of the Week เนี่ยนะครับก็อย่าลืมอย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้งหมดนี้นะทุกคนเป็นการนำเสนอการคาดการณ์ของเว็บไซต์ต่างประเทศเท่านั้นนะทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้ใครไม้เปิดเพิ่มเติมกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week นี่นะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่าอยากได้ใครกันบ้างนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกม เติมเกมถูกทะลุมิติ เป็นเพจรับเติมเกมที่รวดเร็วและปลอดภัยถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพราะมีส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าหรือ Free Fire ก็มีนะครับ สายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับ ทักไปได้ที่เพจของ Inback เติมเกมถูกทะลุมิติได้เลยนะครับ
และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย